สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพาพี่พาน้อง แกงหัวปลีใส่ไก่หรือว่าแกงไก่ใส่หัวปลีเนาะจ้ะปลีก็ได้อยู่ในบ้านนี่ล่ะพี่น้องจ้าเบื้องต้นเราก็มาเตรียมน้ำเอาน้ำใส่กะละมังเนาะค่ะแล้วก็เอาเกลือใส่ลงไปเนาะจ้ะแล้วก็น้ำส้มสายชูจักสองช้อนโต๊ะเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อที่เป็นเคล็ดลับบ่ให้ปลีเพิ่นดำนะนะพี่น้องตอนเฮาหั่นเนาะจ้ะหลังจากนั้นก็เอาปลีมาผ่าครึ่งแล้วก็อีกซีกหนึ่งฟ้าวเอาไปแช่เนาะค่ะพี่น้องแช่น้ำเกลือน้ำส้มสายชูวังหั่นล่ะเพราะว่าย้านมันดำเนาะค่ะ เอาใจข้างในเพิ่นออกเพราะว่ามันสิฝาดเนาะค่ะแล้วก็ผ่าครึ่งอีกทีหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็อ่าเฮาก็เอาแต่ส่วนมันอ่อนๆเนาะค่ะก็หั่นผ่าเฉียงแบบนี้สิหั่นแบบใดก็แล้วแต่เฮาเนาะค่ะพี่น้อง หรือว่าหั่นขนาดไหนก็แล้วแต่เฮาคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง นี่หั่นแบบนี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยเนาะจ้ะก็สิได้ชิ้นประมาณส่ำนี่ล่ะพี่น้องมันก็สิบ่ดำล่ะจ้ะอันนี้เป็นวัตถุดิบเนาะค่ะก็มีตะไคร้ที่หั่นแล้วเนาะค่ะต้นหอมสดเนาะค่ะแล้วก็มีพริกก็มีเทิงพริกสดพริกแห้งเนาะจ้ะล่ะพี่น้องพี่น้องแล้วก็มีอันหอมแดงใบบักกูดเนาะจ้ะใบบักกูดบ่มีใส่ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็บักพริกสดโดดเนาะจ้ะพี่น้องอ่าผักอีตู่เนาะจ้ะ ตอนนี้เราก็สิมาตำพริกแกงเครื่องแกงเราเนาะเอาตะไคร้ใส่ลงไปเนาะจ้ะหลังจากนั้นก็ ใส่บักพริกเทิงบักพริกแห้งบักพริกสดก็สิตำยากหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าตำให้เพิ่นแหลก หลังจากนั้นก็ใส่ไอ้หอมแดงลงไปใส่ทีเดียวหัวเนาะจ้ะมันจั่งสิบ่พลาดในการตำให้มันแหลกเนาะจ้ะพี่น้อง ลืมใส่เกลือพี่น้องใส่เกลือจักครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลทรายหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวเด้อพี่น้องปานเราก็สิมาคั่วบักพริกแกงเนาะจ้ะพี่น้องคั่วให้มันหอมจ้ะพี่น้องใส่ไฟอ่อนๆเนาะค่ะพอคั่วแห้งแล้วเราก็เอาไก่ใส่ลงไปจ้ะพี่น้องจ๋าลวนไก่ให้มันสุกให้มันหอมพี่น้องตอนนี้หอมทั่วครัวเลยพี่น้องกลิ่นฟุ้งไปเบิดเอาโลด คั่วลวนตอนนี้ยายนางสิปรุงไปเลยเด้อจ้ะโดยการใส่น้ำปลาร้าทัพพีครึ่งเนาะจ้ะแล้วใส่ชูรสแล้วก็ตามด้วยรสดีหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเพิ่มรสชาติ หอมหอมพี่น้องตอนนี้แล้วก็เติมน้ำล้างครกลงไปเนาะจ้ะตอนนี้ไก่ก็บ่ทันสุกปานใดก็ ปิดฝาหม้อให้เพิ่นเดือดเนาะค่ะ พอเดือดแล้วก็เติมน้ำลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเติมน้ำลงไป ปิดฝาหม้อให้น้ำเดือดเนาะค่ะพอน้ำเดือดแล้วเราก็สิ อ่าทำการเอา หัวปลีที่เราหั่นแล้วน่ะใส่ลงไปเบิ่งทีละอ่าปลีบ่บ่ดำนะพี่น้องจ๋าใส่สูตรนี้ใส่วิธีการเคล็ดลับแบบนี้เนาะจ้ะคนคนโคเล่โคเล่หลังจากนั้นใส่ต้นหอมแล้วก็บักพริกดอเนาะค่ะใส่ลงไปแล้วก็ใบบักกูดนำพี่น้องจ๋า กดๆนิดนึงเพื่อให้เพิ่นสลดให้เพิ่นสุกเนาะค่ะ ปิดฝาหม้อจักคราวหนึ่งเพื่อให้ปีเพิ่นสุกจ้ะพี่น้อง เปิดเบิ่งอู้ยพี่น้องเดือดปุดๆเป็นตาแซ่บคัก ลองซิมเบิ่งเป็นจั่งใดรสชาติพี่น้อง เติมหยังสุดยอดแล้วว่าซั่นแซ่บว่าซั่นพี่น้องก็เอาผักอีตู่ใส่ลงไปเนาะจ้ะแล้วก็ ใบหอมสดเนาะค่ะพี่น้องกดๆให้เพิ่นสลดแล้วก็ คนๆโคเล่เนาะค่ะเพื่อให้เพิ่น ใบผักอีตู่กับใบ ต้นหอมเพิ่นสุกเนาะค่ะพี่น้องก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง แกงหัวปลีใส่ไก่หรือว่าแกงไก่ใส่หัวปลีพู้นนะพี่น้องเป็นตาแซ่บเนาะ เป็นเมนู สมุนไพรเนาะพี่น้องเรียกน้ำนมเนาะจ้ะคนโบราณเพิ่นว่าจั่งซั้นพี่น้องจ๋าตักใส่ ถ้วยพร้อมเสิร์ฟพี่น้องพู้นสีสันมันคือเป็นตาแซ่บแต่บ่ได้กินโดนละพี่น้องจ๋าอยากกินคิดอยากกินว่าสิสรรหาเมนูมาให้พี่น้องแล้วก็มีป่นปลาทูนำเด้อพี่น้องผักก็มีผักกาดหินเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็แตงกวาเนาะจ้ะแล้วก็ผักพายกินกับน้ำมาค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีสวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวอีสานมาเลยพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้ว มื้อนี้มีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ แกงไก่ใส่หัวปลีว่าซ่าพี่น้องจ๋าแซ่บๆแล้วก็มีป่นปลาทูนำเนาะจ้ะพี่น้องมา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 กินนำกันแซ่บๆหิวข้าวหลาย สมุนไพรเนาะมื้อนี้พี่น้องสมุนไพรไทยๆเฮาเนาะจ้ะ พูน อืม อืมสุดยอดเลยพี่น้องจ๋า แซ่บนัว หัวปลีนี่เพิ่นว่าเป็นสมุนไพรเนาะจ้ะ เพราะว่าตอนคลอดคนคนคลอดลูกใหม่ๆเนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่มันก็แนะนำให้กิน กับข้าวที่เฮ็ดจากหัวปีเนาะจ้ะเพราะว่ามันสิไล่น้ำนมอีหยังจังซี่เนาะจ้ะพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้น้ำนมหลายมีให้ลูกกินน่ะเนาะ เฮ็ดแกงเลี่ยงก็ได้ อืม ปนก็เต็มถ้วยบักไงพี่น้อง อืม ปีกล้วยกับปลูกอยู่ในบ้านนี่ล่ะพี่น้องจ๋า อืม พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้าขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆที่แวะเข้ามาให้กำลังใจแต่กินบ่สุภาพหรือเว้าอีหยังบ่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะกับฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เด้อจ้าเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้า